ขอจันทร์
ณท้องทุ่งเขียวขจีอันเป็นที่อยู่ของแมลงหลากหลายชนิด แมลงตัวน้อยเหล่านี้ต่างเฝ้าคอยคืนวันที่พระจันทร์เต็มดวง ซึ่งแมลงต่างๆจะมาพบปะกัน จัดงานเต้นระบำกลางแสงจันทร์กันอย่างสนุกสนาน คืนนี้เป็นคืนแรกของเจ้าจิ้งหรีดน้อย ที่เพิ่งจะได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมงานได้ มันจึงตื่นเต้นเป็นพิเศษ
ใกล้จะถึงหรือยังจ๊ะพี่ตั๊กแตน ฉันตื่นเต้นจริงๆเลยที่จะได้เข้าร่วมงานเต้นระบำกลางแสงจันทร์เป็นครั้งแรก
ใจเย็นๆ อีกเดี๋ยวเจ้าก็จะได้เห็น เจ้าจิ้งหรีดน้อย งานเต้นระบำกลางแสงจันทร์น่ะ
แล้วทำไมต้องเต้นระบำกลางแสงจันทร์ด้วยล่ะจ๊ะพี่ตั๊กแตน
เจ้าไม่รู้อะไร แมลงอย่างพวกเราน่ะ มีปีกที่บางใส ฉะนั้นเวลาเราอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ ปีกของเราจะสะท้อนแสง แวววาว สวยงาม เหมือนดวงดาวเลยนะเจ้า
แล้วทำไมงานสนุกสนุกอย่างเงี้ยไม่มีทุกวันเลยจ๊ะ
พวกเราน่ะ อยากจัดทุกวันอยู่หรอก แต่งานเนี้ยมันขึ้นอยู่กับพระจันทร์น่ะ พระจันทร์ท่านไม่ได้อ้วนกลมทุกวันหรอกนะ ท่านจะวนเวียนจากผอมเซียว แล้วก็ค่อยๆอ้วนขึ้นอ้วนขึ้นเรื่อยๆ จนกลายเป็นพระจันทร์เต็มดวงในวันที่สิบห้า แล้วท่านก็จะเริ่มผอมลงเรื่อยๆอีก เป็นแบบนี้ตลอดเลยล่ะ
งั้นเรามีงานกันเดือนละครั้งเองละสิโธ่เสียดายจัง
เออ ลืมบอกเจ้าเรื่องหนึ่งสำคัญด้วย คือว่าในงานนี้นะ เราจะมีการประกวดร้องเพลงด้วย ผู้ชนะจะสามารถขอพรจากดวงจันทร์ได้หนึ่งข้อ
ขออะไรก็ได้ใช่ไหมจ๊ะพี่ตั๊กแตน
ใช่ แต่มีข้อแม้ว่าพรนั้นจะต้องมีประโยชน์แก่หมู่แมลงด้วยนะ
พี่ตั๊กแตนคอยดูนะคืนนี้ฉันจะเข้าประกวดร้องเพลงด้วย
แล้วเจ้าจิ้งหรีดน้อยก็ได้เข้าร่วมงานเต้นระบำกลางแสงจันทร์อันสนุกสนาน และเมื่อถึงเวลาประกวดร้องเพลง เจ้าจิ้งหรีดน้อยก็ได้เข้าร่วมประกวดด้วย
เออเฮ้อเฮ้อและผู้ได้รับรางวัลการประกวดร้องเพลงในค่ำคืนนี้ ได้แก่ เจ้าจิ้งหรีดน้อย
ขอบขอบคุณขอบคุณขอบคุณมาก
และเจ้าจิ้งหรีดน้อยก็แหงนหน้าขึ้นมองพระจันทร์ที่กำลังฉายแสงอยู่ตรงกลางท้องฟ้าพอดี
ข้าแต่ท่านพระจันทร์ที่สวยงามท่านรู้ไห ว่าข้าและหมู่แมลงทั้งหลายต่างเฝ้าคอยที่ท่านจะเต็มดวงพวกข้าทั้งหลายก็สนุกสนานกันมามากแล้วพวกเราอยากจะมีความสุขอย่างนี้ทุกคืนทุกคืนข้าจึงอยากขอพรจากท่าน
ว่ามาเลยเจ้าจิ้งหรีดน้อยข้าจะให้เจ้าได้ทุกสิ่งดังปรารถนา
ข้าไม่ขออะไรจากท่านมากมายหรอกแค่อยากจะขอแค่ให้ท่านพระจันทร์เต็มดวงอย่างนี้ทุกคืนทุกคืนได้ไหม
<laughs> เป็นพรที่แปลกที่สุดเท่าที่ข้าเคยได้ยินมาเลยล่ะ แต่ถ้าเจ้าต้องการอย่างนั้นเจ้าก็จะได้แต่มีข้อแม้อยู่ว่า พวกเจ้าน่ะจะไม่สามารถขอพรจากข้าได้ทุกคืนนะจนกว่าจะครบรอบหนึ่งเดือนตามกำหนดตกลงไหม
ได้สิท่านพวกเราเพียงอยากที่จะสนุกกันทุกคืนเท่านั้นแหละ
แล้วพระจันทร์ก็ให้พรดังที่เจ้าจิ้งหรีดน้อยขอ ท่ามกลางความพอใจของหมู่แมลงทั้งหลาย และหลังจากวันนั้น พระจันทร์ก็เต็มดวงทุกคืน หมู่แมลงทั้งหลายก็จัดงานเต้นระบำกลางแสงจันทร์ทุกๆคืน จนกระทั่งเวลาผ่านไป
สวัสดีจ้าพี่แมลงปอนึกว่าจะไม่เจอใครซะแล้ววันนี้ทำไมไม่ค่อยมีใครออกจากบ้านกันเลยเนี่ย
นี่เจ้าจิ้งหรีดน้อย เจ้าไม่รู้ว่าเดี๋ยวนี้นะ ตอนกลางวันน่ะนะแทบจะไม่มีใครออกจากบ้านเลย
อ้าวทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะพวกแมลงไม่ออกมาหาอาหารกันเลยเหรอ
มีสิ แต่มีน้อยมากนะก็ส่วนใหญ่นะ ตอนกลางวันอย่างเนี้ยเขาก็เอาแต่นอนกันทั้งนั้นแหละ
ทำไมล่ะนอนตอนกลางคืนยังไม่พออีกเหรอ
อ้าว ก็เดี๋ยวนี้นะ มีงานเต้นระบำกลางแสงจันทร์กันทุกคืนเลยนี่ พวกแมลงน่ะ ต่างเหนื่อยเมื่อยล้าจากงาน ที่มีกันทุกคืนทุกคืน ตอนกลางวันน่ะนะ เขาก็จึงต้องนอนพักผ่อนน่ะสิ
แล้วพี่แมลงปอล่ะทำไมยังออกมาหาอาหารได้ล่ะจ๊ะ
ก็ข้าไม่ได้ไปงานเต้นระบำนะสิ ขืนไปทุกวันน่ะนะ ข้าก็ต้องเป็นอย่างพวกแมลงตัวอื่น เอาแต่นอนไม่มีเวลาหาอาหาร เนี่ยก็ใกล้ฤดูหนาวเข้าไปทุกทีละ ถ้าไม่รีบหาอาหารเก็บสะสมเอาไว้อะนะ เมื่อถึงฤดูหนาวที่อาหารขาดแคลนน่ะ เดี๋ยวก็จะลำบาก ข้าไปหาอาหารต่อก่อนนะเจ้าจิ้งหรีดน้อย ไปละ
แล้วแมลงปอก็บินจากไป จิ้งหรีดน้อยจึงเดินทางไปอีกได้ไม่ไกล ก็ได้ยินเสียงโวยวายจากตัวด้วงตัวหนึ่ง
เอ้ย อาหารของฉัน อาหารของฉันหายไปไหนหมดเนี่ย
พี่ด้วงพี่ด้วงเป็นอะไรไปอะส่งเสียงดังเชียว
อ้าวเจ้าจิ้งหรีดเองเหรอ ก็อาหารของข้านะสิที่เก็บสะสมเอาไว้อะไม่รู้ว่าหายไปไหนหมดเลยเนี่ย
ใจเย็นๆใจเย็นๆบางทีอะพี่อาจจะกินไปแล้วก็ได้
เฮ้ยไม่อะไม่อะเมื่อวานอะมันยังอยู่เหลืออยู่เลยเนี่ยวันเนี้ยนะพอตื่นขึ้นมามันก็หายไปหมดเลย
แล้วแล้วมันจะหายไปได้ยังไงอะพี่ด้วง
ข้าว่านะต้องเป็น เจ้าตัวต่อแน่ๆเลยล่ะที่ขโมยของของข้าไปอ่ะเพราะหลายวันมันเนี่ยมันบินมาแถวบ้านข้าบ่อยๆแล้วบ่นว่าหิวด้วยนะ
พูดไม่ทันขาดคำด้วยความโกรธเจ้าด้วงจึงบินไปหาตัวต่อทันทีเจ้าจิ้งหรีดน้อยเห็นท่าไม่ดีเลยกระโดดตามไปจนถึงบ้านตัวต่อ
นี่เจ้าต่อหัวขโมยเอาอาหารของข้าคืนมาเดี๋ยวนี้นะ
อะไรกันเจ้าด้วงข้าไม่รู้เรื่องเลยนะแต่เจ้ามาก็ดีแล้วข้าได้กำลังตามหาคนที่ขโมยอาหารของข้าไปพอดี
อ๋อเจ้าจะหาว่าข้าขโมยอาหารของเจ้าไปเหรอเจ้าต่อกี้ขโมย
ก็จะใครอีกล่ะเมื่อวานก็มีแต่เจ้าคนเดียวนะที่บินผ่านมาที่บ้านข้านะ
ตอนอาหารข้าหายก็มีแต่เจ้าแหละที่บินผ่านบ้านข้าเหมือนกัน
เจ้านั่นแหละขโมย
เจ้าต่างหากล่ะที่เป็นขโมย
เมื่อจิ้งหรีดน้อยมาถึงตัวด้วงกับตัวต่อก็ได้เริ่มต่อสู้กันไปซะแล้วเจ้าจิ้งหรีดจึงพยายามเข้าไปห้ามแต่ทั้งด้วงและต่อไม่ฟังเจ้าจิ้งหรีดเลยจิ้งหรีดจึงคิดไปหาคนที่มาช่วยห้ามแล้วมันก็ไปเจอกับตั๊กแตน
พี่พี่ตั๊กแตนไปช่วยกันห้ามเจ้าด้วงกับเจ้าต่อหน่อยสิทะเลาะกันใหญ่แล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ
ก็อาหารของมันทั้งสองหายไปนะสิต่างฝ่ายก็ต่างคิดว่าถูกอีกฝ่ายหนึ่งขโมยไปเลยสู้กันใหญ่เลย
เฮ้ยช่วงนี้ท้องทุ่งเราก็มีแต่การลักขโมยเกิดขึ้นข่าวว่าคงเกิดจากการที่แมลงเอาแต่นอนตอนกลางวันจนไม่มีเวลาหาอาหารก็เลยต้องขโมย
นอกจากนั้นพวกแมลงก็ไม่ยอมหาอาหารเก็บสะสมไว้ด้วยพี่แมลงปอบอกว่าฤดูหนาวใกล้มาแล้วถ้าไม่เก็บอาหารไว้จะลำบาก
แมลงในท้องทุ่งของเราก็มีแต่ขี้เกียจขึ้นทุกวัน วันๆเอาแต่เที่ยวแล้วก็นอน
โธ่เป็นเพราะฉันเองขอให้พระจันทร์เต็มดวงทุกวันนั้น เพื่อที่จะได้มีงานเต้นระบำทุกวันจะได้สนุกสนานกันแต่ไม่เคยคิดถึงผลเสียเลยว่าเมื่อพวกแมลงเที่ยวสนุกกันทุกคืนน่ะตอนเช้าก็ต้องนอนพักผ่อนไม่ยอมทำการทำงานตกกลางคืนก็เที่ยวอีกทำให้นิสัยขี้เกียจทำงานจิ้งหรีดผิดเองแหละ จิ้งหรีดผิดเอ
อืมโธ่เจ้าจิ้งหรีดน้อยอย่าโทษตัวเองเลยเจ้ายังพอมีทางแก้ไข
ง ทำยังไงล่ะพี่ตั๊กแตนฉันยังคิดไม่ออกเลย
ก็อีกสามวันข้างหน้าก็จะครบหนึ่งเดือนที่เจ้าขอพร และวันนั้นเราก็สามารถขอพรจากดวงจันทร์ได้ไหมไงล่ะ
เออใช่แล้ว แต่ข้าต้องพยายามให้ชนะการประกวดร้องเพลงให้ได้อีกครั้งหนึ่งอะ
แล้วเจ้าจิ้งหรีดน้อยก็ทำสำเร็จ ชนะการประกวดร้องเพลงในคืนนั้น และได้เป็นผู้ขอพรข้อใหม่จากพระจันทร์
โอ้ เจ้าจิ้งหรีดน้อย เจ้าชนะอีกแล้วเหรอ ช่างเก่งจริงๆ เอาล่ะ คราวนี้จะขอพรอะไรแปลกๆจากข้าอีกล่ะ
พรคราวที่แล้วที่ข้าขอจากท่านนั้นน่ะมันทำให้หมู่แมลงมีนิสัยรักสนุกเอาแต่เที่ยวไม่ยอมหาอาหารกันความเดือดร้อนจึงเกิดขึ้นในท้องทุ่งหญ้าแห่งนี้
เจ้าจิ้งหรีดน้อยเอ้ย อันที่จริงงานเต้นระบำกลางแสงจันทร์นั้นน่ะ มันก็ไม่ใช่สิ่งผิดอะไร เพียงแต่ถ้ามันมีมากเกิน บ่อยเกินความจำเป็น มันก็สามารถทำให้เกิดโทษได้เช่นกัน
ข้าเข้าใจแล้วล่ะท่านพระจันทร์ข้าจึงอยากจะขอพรจากท่านใหม่ คือ ข้าอยากให้ท่านพระจันทร์กลับเป็นอย่างเดิมไม่ต้องเต็มดวงทุกวันมีอ้วนบ้างผอมบ้างสวยดี
ไม่ต้องมายอข้าหรอก เจ้าจิ้งหรีด เอาล่ะ แล้วเจ้าจะได้พรดังปรารถนา ข้าไปก่อนนะ และหวังว่าคราวหน้าคงจะเจอเจ้าอีก
หลังจากนั้นดวงจันทร์ก็กลับเป็นปกติ งานเต้นระบำกลางแสงจันทร์ก็มีเดือนละครั้งดังเดิม เหล่าแมลงต่างๆก็มีเวลานอนพักผ่อนกันในตอนกลางคืน ตอนเช้าจึงมีกำลังออกมาหาอาหารตามเดิม ความขี้เกียจจึงเริ่มลดหายไป และในที่สุดความสงบสุขก็กลับคืนมาสู่ท้องทุ่งหญ้าแห่งนี้อีกครั้ง